กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สูตรเต็ม
อืม
ไหมเก่า
ศูนย์ปูให้แค่สองคู่นึงครับงวดที่แล้วบน03กับ04บ่ปู
ติ งวดนี้ปู่ให้หยัง
แม่น เฮาเริ่มแต่ปลายปีเนาะ
ครับผม
ที่ใส่อีหลี
เข้าแล้วแม่นบ่ปู่บัดนี้
เขาเลยที่แม่
ตั้งแต่วันที่ 30มานี่
เดินดีแล้วครับผม
งวดที่61งวดที่ 62งวดที่63งวดที่64งวดที่65
ครับ ครับ
เฮาสรุปลงตัวนี้เห็นบ่
ครับ
เฮาเลยมาเอา40 04 3 03มันมา
ครับ04กับ03นี่ครับปู
แม่น
วงให้03 ตรงๆ
เป็นงวด เป็น65งวดติด สถิติมันเด้
ครับ
แต่ว่าเขาใส่จริงมา6-7งวดนี่ละ
ครับ
นี่คืองวดที่66 ต่อจากตัวนี้นี่
ครับ
คือของงวดนี้
อืมของงวดนี้
สูตรเต็ม
นะ
นี่มันจะออกได้อยู่นี่ นี่
ครับปู
มันจะเป็น7คู่เด้ งวดที่66นี่
ครับ
มันจะเป็น7คู่ตัวกลับด้วยเป็น14
ครับชุดเต็มนะครับ
แมน
ชุดเต็มบนแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
งวด
นะครับ14ชุดตรง
แมน งวดก่อนเราสรุป4คู่นั่นเห็นบ่
ๆครับ
นี่คือตัวนี้ งวดนี้เขาก็สรุปตั้งแต่นั้น
ครับ
ตัวนี้ตั้งหากดอกตัวนี้เขาเอาหลัก10ตัวนี้มาคัดออกก็คือนะ
ครับผม
งวดที่72แปลว่า3ปี หลัก10หลัก10หลัก10บนนี่
ครับ
3ปีเต็มเป๊ะ
ครับปู
72งวดงวดนี้เป็นงวดที่73บ่
ครับ
นี่มันจะมาส้นตัวนี้
10บน 5680
แม่นมันจะมาส้นตัวนี้
ครับปู
ตัวที่แต้มสีไว้นี่เป็นตัวเด่นบ่ค่ะปู่
มัน แมนตัวเด่น
ค่ะ อันตัววงกลมนี่เด้ค่ะอันที่บ่ไปแต้มสีนี่
มันจะออกอยู่ในสุดใหญ่มันนี่ล่ะ
อืมค่ะ
เอาไอชุดเดี๋ยวปูของงวดที่แล้วให้ FC เพิ่นเบิ่งในอยปู
อันของงวดที่แล้วนี่ มันจะเป็น
ไอ 03นี่เอาท่านผู้ชม ที่ปู
<coughs> นี่ของงวดที่แล้วเขาแล้วมาสรุปใส่ แค่นี้
นี่ครับ
นี่เขาสรุปแค่นี้
นี่แม่เห็นไหมครับปูวงให้เลย03
บ่เห็นไว้
เขาสรุป
อืม
ปู่ส่งให้แน่เนาะโอ๊ยจะแม่น
ตัวนี้
<laughs> บนนะครับ
มันอันยาก
ปูลงให้แค่นี้ดิแม่03กับ04 บน
ติ
เขาคัดมาตัวนี้
ครับ
นี่ให้สี่ตัวงวดนี้ก็คัดมา
ครับ
งวดนี้ปู่วงให้ตัวใด
จากตัวนี้ งวดนี้มันจะมีตัวนี้ตัวนี้
งวดนี้ปูวงให้นี่ครับผม
กับตัวนี้
หก
63 83 07นี่ครับแคปหน้าจอชุดเต็มนะท่านผู้ชมนี่ชุดเต็ม
อืม
แมน
นะครับ
ชุดเต็มนี่มันจะมีอยู่18โอ้น18ชุดเนาะ
ครับ
นี่10 4 4 16
อันนี้คัดมาคัดอันนี้คือคัดมาแล้วมาปู
16 ชุด ตัวกลับพร้อมมือซื้อมันคือหลายเขากลับพร้อมมันเขาแล้วตัว
ครับ
งวดที่69นี่มาใส่มันเด่นอยู่ที่3มันมา
ครับ ครับปู
มันเด่นอยู่ที่3 ครับคันสามบ่มาจะมาจังซี่
ครับ
ออกมันใส่จังซี่ เมื่อมันส้นแล้วมันจะเป็นตัวนี้
ครับผม
มันจะออกแต่ในวงกลมไหม
ครับปู
ใน65งวด
ครับมาเอานี่ชุดบน
แมน
ตัวที่ปูคัดมาอยู่ในนี่ปปู
เต็ม แมนบัดนี้
อันนี้ของเก่าได้อพี่น้อง
อันนั้นของเก่าของงวดที่แล้วงวดนี้เขาจะ คัดมาสิ
เอาสูตร30คือเก่า
<laughs> มันจะเด่นอยู่ที่สาม
ครับเด่นที่สาม
แต่ว่าในหลักสิบมันสามโมมีในหลักสิบมันมาเฮากับเปลี่ยนเป็น63นี่ล่ะ
ครับ
โอ้
เปลี่ยนเป็นเม็ดเดียว
63
อืม
เลยบ่คือสองบ่คือเม็ดอันนั้น
อืม
มันจะเดินต่อบ่
นี่ครับวงกลมคือ63เด้อพี่น้องเด้อ นะครับชุดที่ปูจะวงกลมคือ63นี่แหละพี่น้อง
แม่น
นี่ครับชุดบน63นะครับ ปูในชุดนี้คือบ่มี39ปู
นะ
ในชุดนี่
จังว่านี่ล่ะ
ชุดนี้ไม่มี39
มันไม่มี39 มันคนละสุดมันนะ
มีแต่สามมีแต่แปด
ตัวนี้
แต่ว่าปูที่คัดมาให้นี่
แม่น
มี 36 39 ครับผม
ตัวนี้ก็ว่าได้ในรถนะนี่ตัวนี้เฮาเอาตัวยาวๆมาใส่ตัวนี้
จับในชุดนี่บ่ปู
แม่น อันสามนี่สามตัวเดียวนี่ มันเดินยาวเลยเด้นี่มัน
ปูในชุดนี่ก็บ่มี39ที่ปู
มาจากนี่ไหม
ครับ
นี่มันจะเป็นมันหลายสูตรนำกันนี่
ครับผมโอ
นี่สามมันจะมาจากสูตรนี่
้ ครับ
งวดที่69เด่นสามงวดก่อนเขาเด่นศูนย์ไหม
ครับผม
เด่นศูนย์ตัวเดียวงวดนี้เขาเด่นสาม
ครับ
สามนี่มาจับใส่ตัวนี้
ครับ
จะเป็น63 73 83 13ไปสิไหม
ครับ อืม
นี่เขาคัดมานี่
สรุปชุดบนก็คือ
มาเขาเลยสรุป
ครับ
นี่สูตรที่เขาใส่ทุกงวดมันจะอยู่นี่ มันอยู่ตัวใดเนาะ นี่สูตรที่เขาใส่
บน 30 36 39
เขาเคลียร์บนใส่กัน นี่มันจะมาจากตัวนี้ นี่ เขากระทายเบิ่งอยู่ได้ยันมา
ครับ
นี่ เห็นบ่งวดก่อน
อืม ครับปู
งวด 95งวด95มันเป็น95เขาเริ่มมาตั้งปี65พุ่น
ครับผม
นี่มันจะเป็น40งวดละ
ครับ
นี่งวดที่แล้ว03มันบ่
ครับ
งวดนี้เขาเลยเอาตัวนี้ล่ะ มาจับใส่ตัวนี้คันมันส้นกัน
ครับ
มันเลยมาเด่นที่3มันบ่นี่
ครับ
นี่เด่นที่3คือตัวนี้
ครับ
เด่นที่3สิเป็นสูตรนี้
ครับ
บานเขาเลยเอาสูตรมันหลายตัวมันมาเขาเลยเอาสูตรเดือนเงาประมาณงวดที่48งวดอันนี้งวดที่48อันนี้งวดที่49นี่
ครับ ครับ
มันบ่ซ้นกันมาเขาจับคู่ตัวนี้ จับคู่แล้วเอามาซ้นกัน งวดก่อนมันซ้นกันตะ3003
ครับปู
4004นะ
ก็เลยได้
แม่นงวดนี้มันจะได้3 คู่
36 63
นี่มันจะได้3 คู่
39 93และก็3003เอา
นี่แล้วมันก็มาเป็นตัวนี้เห็นบ่
อ่ะครับปู
เนี่ย
เอาเป็นชุดนี้
นี่ล่ะ งวดก่อนมันได้2คู่ งวดนี้มันซ้นกัน3คู่กลับพร้อมเด้นี่
ถ้าวงก็คือ3663เนี่ยมาปู
ตรงๆอันนั้นตัวว่อง
ตัววงนี่ตรงๆ
<laughs> ตัวเน้น
ตัวเน้นท่านผู้ชม
คือเขาเอาหลักสิบมาใส่ 3บ่มีใน10เป็นบ่
63 ครับ
3บ่มีใน10มันมีแต่6กับ8มันมีแต่6นี่เก้าก็บ่มีเห็นบ่นี่
ครับ ครับผม
0 0ก็มีอยู่03ก็ได้เห็นบ่
ครับ
มันจะเป็นสินะ
ครับผมเป็น 63
กันเฮาเน้น กันเฮาเน้นนี่สิเป็นเน้น63นะ
ครับปูเอาชุดบนปูป่ะนี่ครับผม
อันนี้ชุดบน
อันนี้ชุดบนนะครับ
อันนี้ชุดบน
ชุดล่างปู
มันนี้ชุดล่าง
ครับ
ชุดล่างเนี่ยงวดก่อนนี่คือชุด
วิ่ง 7นะปูเนาะ
งวดก่อนเฮาวิ่ง7มันบ่
ครับ
เนี่ยมันวิ่ง7
ครับผม
วิ่ง7หลัก10มันบ่เฮาเลยมาคัดจังซี่ มันก็จะเลยขอหน่อยตัว
ครับ
เฮาเลยเอาแต่
70 73
70 73 77 79บ่เอา
77 79 เปล่า
มันหลายตัว ออกตัวบ่เอานะ
นี่ครับชุดที่ปูวงไห่เด่น7เม็ดเดียว
นี่เฮา แมน
เนาะปู7หลัก10พร้อม
เฮาเสียดายเนาะมันอาจสิลงทั้ง4ตัวโลดภาษาบ่กลับแม่นบ่
ครับปู ครับ แมนปู
นั่นล่ะ
ครับผม
งวดนี้มันจะได้จังซี่
เอาท่านผู้ชม
จะเป็น3คู่จะเดินต่อไหม
ครับ04 94 74 4หลักหน่วยปู
ตรงๆฮะนี่
ครับผม
บ่ต้องกลับ
ครับ
คือตัวนี้เฮาเด่น4นี่4นี่ก็ มัน40กว่างวดไปเลย
ครับผม
4ตัวเดียวนี่
ครับ
เดินดีดี เด็กวิ่ง
ครับผม
เขาก็เลยหลัก10มาใส่ ประมาณ35 36งวดเนี่ย
ครับ เด่น4 4หลักหน่วย04วงกลมตัวเดียวนะปูเนาะ ครับ
เอาวงกลม
94 74ตัวกันบ่ปู14นี่ครับ
แม่น
ครับผม
ถ้า3ตัวนี้บ่ออกมันจะมาจังซี่แต่มันบ่เคยออกดอก
ครับ
เฮากันไว้นะ
ครับ
นี่กันมันเปื้อนจากตัวนี้มันสิเป็นจังซี่จังซี่นะ
ครับปู ฟันดีป่ะปู
ฝันดีคือเก่า
ฟันดีเก่าที่ปู
<laughs> แต่ว่าบ่เป็นเลขเป็นเบอร์เด้
บ่เป็นเลขบ่ปู
อืม กันว่าจั่งใดเจ้าค่ะปู่
บ่เว้า
ครับฟันดีแบบนี้เขาอีกเลยเด้เนาะปู
<laughs> ฝันดี แม่นคือ
คืองวดที่แล้ว
ส่งคืออยู่
ครับผม เอานะครับ
กันเฮาสูตรยาวมันก็ยาวอยู่
แต่ว่าชุดบนนี่เนาะปู30 36 39นี่3นี่ให้กลับเป็นหลักหน่วย เพราะว่าในหลักสิบบ่มี3
แม่น ในหลักสิบบ่มี 3
ครับก็จะเป็น03 63 93หลักกับตัวที่ปูวงคือตรงๆนี่ครับผม63เด้อท่านผู้ชมเด้อตัวที่ปู
นี่ตัวนี้ละ
นี่ครับ
66งวด65งวดก็ว่านั่น
ครับ
หลุดเด้นี่งวดนี้เป็นงวดที่66ออกตัวนี้วงกลมสิมันเริ่มมาเด่นใส่ที่63เห็นไหม
ครับ ครับ
นี่เฮาสังเกตเหมือนกันเฮาเอาตัวนี้มาคัดนะ
ครับ
อันนี้3ปียังบ่หลุดเลยหลัก
10บน
72งวดนี้เป็นงวดที่ 73
ครับ หลัก 10บน5680ท่านผู้ชมหลัก 10บนนี่พี่น้อง
แม่นเดินดีดี
นะผู้ใดหาหลัก10บนปูนะครับหา
การแม่นเฮามาเทียบใส่ชุดนี้มันสิมีแค่3คู่เห็นบ่
ครับผม
นี่ล่ะ กันเฮามาเทียบใส่ตัวนี้สิมีแต่ 63มันนี่คือตัวเน้น
ครับ เอา แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับปูก็จะได้ทำพิธีเปิดดวงให้
มันจะเป็นคือยัง
นะครับ
03เฮาว่า
เอานะครับ
มันเป็นลักษณะเดียวกันเฮาบ่ได้เปลี่ยนแปลงสูตรนะ
นะครับ วิ่งบนวิ่ง 3ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ30
ค่ะปู่
36 39กลับตัวด้วยนะครับเพราะว่าหลัก10ปูว่ามี3 3อยู่หลักหน่วยนะครับจะเป็น03 63 93เน้นที่63เม็ดเดียว นะครับถ้าวงคือวงตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อปูบอกแล้ว ล่างเด่น 4 นะครับ 04 94 74 กัน 14 วงกลมให้เม็ดเดียว 04 นะครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปู
เฮงเฮงปังปัง
ครับสาธุเอาพี่น้องปูก็จะได้ทำพิธีเปิดดวงให้เลยเด้อนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะปู่ ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ